สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษา ผมนะครับคุณครูเจษฎายะหวาวันนี้พบกับครูในรายวิชา เครื่องมือวัดไฟฟ้านะครับรหัสวิชา 301041001 วิชานี้นะครับเรียนทฤษฎี2คาบปฏิบัติ3คาบ ทั้งหมด5คาบต่อสัปดาห์นะครับมีจำนวน3หน่วยกิตนะครับมาดูรายวิชานะครับจุดประสงค์ของวิชาเครื่องวัด ไฟฟ้านะครับมีจุดประสงค์ดังนี้นะครับ1เข้าใจหลักการ ของเครื่องวัดไฟฟ้าแบบต่างๆนะครับข้อที่2สามารถปฏิบัติการวัดนะครับการอ่านค่าและก็การนำเครื่องวัดไปใช้ในวงจรต่างๆได้นะครับข้อที่3ก็มีกิจนิสัยในการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับได้ด้วยความประณีตรอบคอบและปลอดภัยนะครับสมรรถนะรายวิชานะครับของวิชานี้นะครับครูต้องการให้เรามีความแสดงความรู้เกี่ยวกับการวัดแล้วก็วิธีการวัดทางไฟฟ้านะครับแล้วก็ข้อที่2ก็คือสามารถเลือก วัดและประยุกต์ใช้เครื่องวัดไฟฟ้านะครับ3ก็สามารถที่จะบำรุงรักษาเครื่องมือวัดทางไฟฟ้าได้นะครับคำอธิบายรายวิชานะครับวิชานี้ก็จะเป็นการศึกษาและปฏิบัตินะครับเกี่ยวกับหน่วยความของเครื่องวัดนะครับเครื่องวัดไฟฟ้าแบบมาตรฐานต่างๆนะครับการป้องกันผลกระทบต่างๆนะครับซึ่งเกิดผลต่อการวัดและเครื่องมือวัดนะครับข้อกำหนดด้านความปลอดภัยความเที่ยงตรงของการวัด นะครับการวัดแรงดันไฟฟ้าการวัดกระแสไฟฟ้า การวัดความต้านทาน นะครับการวัดกำลังไฟฟ้า และเครื่องมือวัดแบบต่างๆนะครับการนำไปใช้งานการวัดค่าอิมพีแดนซ์ความถี่ต่ำความถี่สูงการวัดแม่เหล็กทรานดิวเซอร์การวัดโดยการใช้เทคนิคทางดิจิตอลนะครับเครื่องมือวัดไฟฟ้าแบบดิจิตอลชนิดต่างๆ การใช้งาน สัญญาณรบกวนเทคนิคในการลดผลกระทบของสัญญาณรบกวน เครื่องมือวัดสัญญาณทางไฟฟ้า เทคนิคและวิธีการในการใช้เครื่องมือวัดสัญญาณทางไฟฟ้านะครับนี่คือ คำชี้แจงนะครับของ หน่วยของการวัดนะครับเครื่องวัดไฟฟ้าเนี่ยก็มีการเรียนทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะครับโดยเนื้อหานั้นสอดคล้องกันมาดูข้อตกลงของการเรียนนะครับนักเรียนข้อตกลงก็คือ1เรื่องของการเรียนเนี่ยนักเรียนจะต้องเรียนด้วยความซื่อสัตย์นะครับสุจริตมีความขยันหมั่นเพียรข้อ2เรื่องของกิริยามารยาทนะครับจะต้อง ไม่เล่นกันในห้องเรียนปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด3เรื่องของการแต่งกายนะครับก็ให้เป็นไปตามระเบียบของวิทยาลัยข้อที่4เครื่องมือประจำตัวก็จะมีไขควงเทสไฟมี มัลติมิเตอร์นะครับข้อที่5ก็จะมีเกี่ยวกับหนังสือเรียนนะครับอุปกรณ์การเรียนมาดูในการวัดผลการประเมินผลนะครับของครูเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3ด้านด้วยกันนะครับด้านแรกก็คือเรื่องของการ ใช้นะครับ การประเมินการทดสอบนะครับ30 คะแนนนะครับการศึกษาทักษะปฏิบัตินะครับก็จะ50 คะแนนและก็ด้านคุณธรรมจริยธรรม20 คะแนนผลการเรียนก็จะใช้ผลการเรียน ทั้งหมด8เกรดนะครับอิงกินมีตั้งแต่ 0 1 1.5 2 2.5 3 3.5 และ4นะครับก็ของคุณครูก็มี เรื่องที่จะคุยกับพวกเราแค่นี้นะครับก็ให้นักเรียนติดตามหน่วยการเรียนต่อไป
สวัสดีครับวันนี้พบกับวิชาเครื่องมือวัดไฟฟ้านะครับรหัส 30104-1001 นะครับหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง พุทธศักราช 2563 นะครับพบกับคุณครู นะครับคุณครูเจษฎายะหวานะครับวันนี้ก็จะมา เรียนรู้ในหน่วยที่ 4 นะครับเรื่องของมัลติมิเตอร์แบบเข็ม นะครับเรื่องของการวัดแรงดันไฟฟ้าด้วย โวลต์มิเตอร์นะครับก็จะเป็นเครื่องมือวัดที่ใช้ในการวัดค่าแรงดันไฟฟ้านะครับ จุดประสงค์ประจำหน่วยนี้นะครับก็จะเป็นการบอกความหมายของมัลติมิเตอร์แบบเข็มได้อย่างถูกต้อง นะครับ 2 อธิบายขั้นตอนการใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มวัดค่าแรงดันไฟฟ้าได้อย่างถูกต้อง 3 อธิบายข้อควรระวังในการใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มได้อย่างถูกต้องนะครับ หลังจากที่รู้จุดประสงค์แล้วนะครับเรามาดูเนื้อหานะครับวันนี้ก็จะมาดูเรื่องของแรงดัน นะครับนักเรียนเข้าใจไหมครับว่าแรงดันไฟฟ้าเนี่ยมันมีกี่แบบ มีอยู่2แบบนะครับก็คือแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงกับแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ แรงดันไฟฟ้ากระแสตรงเช่นแบตเตอรี่ต่างๆก็จะให้ค่าแรงดันที่คงที่นะครับนักเรียนดูจากรูปถ้าเป็นแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของแรงดัน ในลักษณะของรูปคลื่นทรายนะครับมีการสลับไปสลับมาทั้งครึ่งบวกและครึ่งลบนะครับ ความหมายของโวลต์มิเตอร์นะครับโวลต์มิเตอร์เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดค่าความต่างศักย์หรือค่าความแตกต่างของแรงดันไฟฟ้า นะครับระหว่างจุด2จุดนะครับในส่วนใดส่วนหนึ่งของวงจร หรือจะวัดที่แหล่งกำเนิดก็ได้นะครับเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน มิเตอร์ก็จะบ่ายเบนเข็มไปนะครับด้วยอำนาจของเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ การวัดแรงดันไฟฟ้าด้วยโวลต์มิเตอร์นะครับดูจากรูปนะครับจะสังเกตได้ว่าแหล่งจ่ายของเราเนี่ยนะครับเป็นถ่านไฟฉาย นะครับแล้วก็ผ่านตัวสวิตช์กระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านไปยังหลอด นะครับหลอดนี้ก็จะเป็น แทนโหลดนะครับเพราะนั้นถ้าเราต้องการวัดแรงดันที่ตกคร่อมโหลดนะครับเราก็จะวัดระหว่างจุด2จุดก็คือ กระแสไฟฟ้าที่จะไหลเข้าหลอดไฟฟ้าและก็กระแสไฟฟ้าที่ไหลออกนะครับเพราะนั้นเข็มของมิเตอร์ก็จะบ่ายเบนไปนะครับตามแรงดันไฟฟ้าที่ป้อนให้กับโหลด นะครับ การต่อใช้งานของมัลติมิเตอร์นะครับคุณครูก็มีสื่อนะครับ ในการวัดนะครับก็จะสามารถให้พวกเราได้ดูนะครับจะได้ทำความเข้าใจเรื่องของ การวัดมัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับว่าจะมีขั้นตอนการวัดเป็นยังไงในที่นี้ครูก็จะใช้สื่อตัวนี้นะครับเป็นการให้พวกเราได้ดูกันนะครับ มาดูขั้นตอนของโวลต์มิเตอร์การใช้งานนะครับมีดังนี้นะครับ 1 ตั้งค่าให้เป็นแรงดันไฟฟ้า นะครับถ้าเราจะวัดแรงดันไฟฟ้านะครับเราถ้าเป็นแหล่งจ่ายไฟตรงเราควรจะตั้งเป็นอะไรครับ DC โวลต์นะครับถ้าเป็นแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับนะครับเราก็จะตั้งเป็น AC โวลต์ นะครับเพราะนั้น ก็จะให้ตรงกับ แหล่งจ่ายที่เราต้องการวัด การวัดแรงดันไฟฟ้าสูงสุดนะครับก็ ให้เราตั้งค่าไว้สูงๆไว้นะครับ กว่าที่เราคาดไว้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นวิธีขั้นตอนในการใช้งานของโวลต์มิเตอร์นะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะต้องต่อสาย โดยสายของมัลติมิเตอร์นะครับก็จะมีสีอยู่2สีนะครับสีแดงก็จะเป็นไฟบวกนะครับ สีดำก็จะเป็นไฟลบนะครับหรือที่มิเตอร์ก็จะเป็น รูที่เขียนว่า common นะครับ COM นะครับถ้าสีแดงก็จะเป็นไฟบวกหรือมีตัวย่อว่า ACV นะครับ ขั้นตอนที่4นะครับเราก็แตะสาย นะครับเข้าในส่วนหนึ่งของวงจรส่วนใดส่วนหนึ่งของวงจรนะครับก็เราแตะได้เลยนะครับแตะได้ว่า จะวัดค่าของอะไรนะครับในลักษณะของการแตะนะครับก็จะสามารถ ทำให้เข็มเนี่ยมันบ่ายเบนไป ครับการปรับโวลต์มิเตอร์เมื่อมีความจำเป็นในกรณีที่เราตั้งค่าแรงดันไว้ สูงนะครับในตอนที่เราเลือกครั้งแรกนะครับเราตั้งค่าแรงดันไว้สูงเนี่ย จะเป็นอย่างยิ่งครับเมื่อเรา วัดไปแล้วเนี่ยเข็มบ่ายเบนได้น้อยนะครับเราก็จะเป็นจะต้องมีความ ปรับลดนะครับ ความ บ่ายเบนของเข็มลงมาในการเลือกย่านวัดนะครับ ข้อ 6 ครับอ่านนะครับค่าโวลต์มิเตอร์บนหน้าจอนะครับวิธีการอ่านก็จะต้องมีการแบ่งสเกลนะครับซึ่งบทที่แล้วครูก็ได้สอนเรื่องของการแบ่งสเกลไปแล้วนะครับเรื่องของการแบ่งสเกลเพราะนั้นการแบ่งสเกลเนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะนำมาอ่านค่าสเกลบนโวลต์มิเตอร์ที่มีการบ่ายเบนของเข็มได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมเรื่องของการคูณ ค่าย่านวัดที่เราได้ทำการเลือกไว้ด้วยนะครับ มาดูแบบทดสอบนะครับหลังจากที่เรียนจบหน่วยนี้แล้วนะครับให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเนี่ยนะครับส่งครูมาได้เลยนะครับแบบฝึกหัดวันนี้ก็จะมีอยู่2ข้อนะครับเป็นแบบฝึกหัดประจำหน่วย นะครับข้อที่1ครับโวลต์มิเตอร์แบบเข็มหมายถึงอะไรนะครับนักเรียนก็อธิบายมา ข้อที่2นะครับจงอธิบายขั้นตอนการใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มในการวัดค่าของแรงดันไฟฟ้านะครับ ครับนักเรียนมีข้ออะไรที่สงสัยนะครับคุณครูก็ ให้นักเรียนได้สอบถามได้นะครับตาม ข้อมูลที่ครูให้ไปนะครับแล้วก็ ครูคิดว่าหลังจากนักเรียนเรียนหน่วยนี้แล้วนะครับนักเรียนจะมีความรู้เรื่องของการวัดโวลต์มิเตอร์แบบเข็มมากขึ้นนะครับโอกาสนี้คุณครูก็จะได้ ให้พวกเราได้เรียนรู้ในหน่วยต่อไปนะครับสำหรับหน่วยนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ นี่ก็เป็น ข้อมูลนะครับ QR code เพิ่มเติมสำหรับพวกเรานะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ